สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 4-8 เมษายน 2565 วันจันทร์ที่ 4 เมษายน 2565 เวลา 14:15 น.นางมาลี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายเศรษฐสิทธิ์ จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ และนางสาววิชุดา สอนปาน นักวิชาการแรงงาน ให้คำปรึกษาแก่ลูกจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาแนะนำสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี วันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี จัดประชุมหารือเพื่อเตรียมจัดงานวันแรงงานแห่งชาติต่อต้านยาเสพติดจังหวัดอุทัยธานี ประจำปี พ.ศ. 2565 โดยร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อเตรียมการและกำหนดรูปแบบจัดงาน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้นายจ้าง ลูกจ้าง ประชาชนผู้ใช้แรงงาน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ที่ทำประโยชน์ให้แก่สถานประกอบกิจการและเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงการเสริมสร้างพลังเครือข่ายแรงงาน ทั้งนี้การจัดกิจกรรมเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอุทัยธานี หมู่ที่ 2 ตำบลหนองไผ่แบน อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี วันพุธที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 7:30 น.นางสาววิชุดา สอนปาน นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพระองค์ โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอรงกต วรกี นายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ณ ห้องประชุมอาคาร 2 มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี วันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวชฎาภรณ์ สุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาววิชุดา สอนปาน และนางสาวธัญชนก เปรมอ่อน นักวิชาการแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2565 โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน ณ สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติ บึงพระชนก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ต่อมาเวลา 13 นาฬิกา นางสาวชฎาภรณ์ สุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาววิชุดา สอนปาน และนางสาวธัญชนก เปรมอ่อน นักวิชาการแรงงาน ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชสมุนไพร เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลเขากวางทอง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี และกลุ่มทอพรมตำบลดงขวาง อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี ทั้งนี้ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของนายจ้าง ลูกจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมทั้งส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการ ตลอดจนกำชับให้นายจ้างปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด วันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายเศรษฐสิทธิ์ จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ นัดสอบข้อเท็จจริงนายจ้าง กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้สอบข้อเท็จจริงจากนายจ้างตามขั้นตอนกระบวนการตามกฎหมาย และได้ส่งเสริมแนะนำสิทธิหน้าที่นายจ้างและลูกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ให้แก่นายจ้างได้รับทราบ ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้างผู้มาติดต่อ
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเรา